สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Yimzii และเพื่อนๆเอกไทยนะคะ วันนี้เสียงเราจะค่อนข้างครึกครื้นนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในการจับฉลากได้เงินเอกนะคะ เพราะว่า Yimzii ได้มาแล้วนะคะพันสองนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ค่ะพันสองได้มาแล้วทีนี้รอดูของคนอื่นค่ะว่าใครจะได้บ้าง คุณก้องลุ้นไหมคะลุ้นไหมคะ ลุ้นนะคะ อันนี้คือโฉมหน้าผู้ที่ได้ตังค์แล้ว คุณออฟเป็นยังไงบ้างคะ ดีใจไหมคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ได้ตังค์ใช่ไหมคะ
ตังค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่น เอ่อ เพื่อนๆที่รออยู่เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ ลุ้นไหมคะ ลุ้นนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ดูบรรยากาศกลุ่มนี้นะคะ ใครอ่ะ ไม่มา อันนี้คือคุณบอลนะคะ คุณบอลประธานเอก คุณเป้คะขอขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณจะเอาเอาเงินสองพันสองนี้ไปทำอะไรคะ
ไปใช้ในการศึกษาค่ะ จะเอาไปช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เงินพันสองนี้ก็ฮอตพอตคงไม่เกินวันนี้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ คุณบอลนะคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณตื่นเต้นไหมคะกับการที่จะได้เงินพันสอง
รู้สึกไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เลยเพราะเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ อ๋อ แล้วคุณถ้าเกิดสมมติคุณได้อะคะทำยังไงคะ
ก็จะเอาเงินไปเก็บไว้เป็น เพราะว่าไม่รีบร้อนที่จะต้องจ่าย
ไม่จ่ายค่าหวยเหรอคะ
ไม่เอ่อ ไม่ต้องจ่ายอะครับเพราะว่าถูกเยอะแล้วรวยรวยไม่รีบ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เหลือแปดคน เหลือแปดคน
ต้นไม่ร้อนให้ฉันก่อน
อย่ามาขอฉันก่อน
อีตูนมันไม่รีบมันจะเอาตังค์ไปทำโครงการ
ดวงพร
ไม่มา
หมูอยู่กับผัว
ไม่มา
ทำไมมันมันเหมือนล็อกอีพิมพ์เหมือนอีพิมพ์ล็อกไว้เลยอ่ะแนบต่อเลยอ่ะ
ขอบใจ
บีไปนั่งเถอะไม่ได้แล้วแหละ